ส่วนถ้าไทยเกิดจับพลัดจับผลูเก่งขึ้นมาสุดๆชนะซาอุได้เราจะกลายเป็นแชมป์กลุ่ม
อันนี้คือเหลือจะเชื่อ
7 แต้ม
กลายเป็นไปดูต่อไปเราต้องฟุ้งกันไปต่อเพราะรายการเราเนี่ยเน้นมโนอยู่แล้ว
อืม ครับ
เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้
เอาเหรอ โอกาสเข้ารอบต่อไปแล้วไทยจะไปเจอใคร
อืม
อยากเจอออสเตรเลีย เพราะว่าพี่เจออุซเบย์แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสไตล์ที่ดีแข็งแรง แล้ว speed เกมดีออสเตรเลียได้ความแข็งแรงอย่างเดียว
อืม
แต่ในเรื่องของเทคนิคเราสู้ได้
แต่ออสเตรเลียก็ยุโรปนะแต่เรารู้สึกว่ามันเล่น
อืม
ออสเตรเลีย
ง่ายกว่า
อืมเขายังเออเออเอเชียเอเชีย
เอเชีย เขาก็บอกเขามาเล่นเอเชียอยู่
ดู รูปร่างดูผมมันดิ
นี่คือสถานการณ์ในตารางคะแนนกลุ่ม F ปัจจุบันณวันนี้นะ
อืม
โดยที่ยังไม่มีคู่อื่นของกลุ่มอื่นแข่ง
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เงื่อนไขในการเข้ารอบกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเงื่อนไขในการเข้ารอบในเกมที่จะเจอกับซาอุนะ ถ้าไทยเสมอซาอุเราจะเป็นอันดับ2ของกลุ่มทันทีเข้ารอบตามซาอุไป
น่ะใช่มีห้าแต้มอืม
ครับ
นะส่วนถ้าไทยเกิดจับพลัดจับผลูเก่งขึ้นมาสุดๆชนะซาอุได้เราจะกลายเป็นแชมป์กลุ่ม
อืม
นะ
เหลือจะเชื่อ
เจ็ดแต้ม
อันนี้คือเหลือจะเชื่อ
เจ็ดแต้ม
กลายเป็นแชมป์กลุ่มมี 7แต้ม
เหลือจะเชื่อพี่
นะทีนี้มาดูในกรณีที่เราคาดว่ากันแล้วกันนะแฟนๆไม่ได้
มันเกิดขึ้นได้หมดไงเจ๊
ครับ
เราคาดว่าถ้าไทยแพ้ซาอุนะแล้วคีร์กิสถานเสมอหรือชนะโอมานเนี่ยไทยก็จะเป็นรองแชมป์กลุ่มอยู่ดีเพราะคีร์กิสก็จะมี1หรือ3คะแนนเท่านั้น
ถูกไหม อืม ถูก
แล้วก็ทำให้โอมานก็จะหยุดอยู่ที่
หนึ่งแต้มหนึ่งเดือน
หยุดอยู่ที่1แต้มหรือ2แต้มเท่านั้นนะตาม
อ่า ครับ
อืม
นี้นะหรืออีกหนึ่งกรณีไทยแพ้ซาอุและโอมานเนี่ยดันชนะคีร์กิสถาน
อืม
ต้องวัดประตูได้เสีย เพราะคะแนนและ head to head เนี่ยเท่ากัน
ใช่
ก็คือเอาง่ายๆตอนนี้เรามี4 ถ้าเราแพ้ซาอุเราก็หยุดที่
ครับ อืม
4โอมานมี 1ชนะคีร์กิสก็จะเป็น4เท่าเรา
ครับ อืมใช่
สี่แต้มเท่า
เท่ากันนะทีเนี้ย
เราลูกได้เสีย
ต้องวัดประตูได้เสียเพราะ head to head เสมอกันมา
ครับ
คือต้อง
0-0
กรณีแรกคือวัด
อืม
head to head ก่อนแต่พอมันเสมอปุ๊บลูกได้เสียต่อมา
จ้ะ
คือเขา-1อยู่เขาต้องยิงอย่างน้อยสี่ลูก
อืม
ต้องยิงคีกิสสี่ลูก
ใช่ใช่ใช่
แล้วให้ลุ้นให้เราแพ้ซาอุหนึ่งลูกหรือสองลูก
ใช่
ก็ถึงได้บอกไงว่ากรณีนี้เนี่ยนะ <laughs> ถ้าเราแพ้ซาอุเนี่ย
อืม
ยังไงแล้วแต่อย่าแพ้ขาด
ใช่
เพราะถ้าเราแพ้ซาอุแบบหลุดไปแบบ 0-4 0-5 เนี่ย
อืม
ไอโอมานมันชนะคีร์กิสแค่เฉือนๆลูกเดียวเนี่ยเขาก็เป็นรองแชมป์กลุ่มแล้วนะเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องไปดูที่ลูกได้เสียนะ
ชนะลูกเดียวก็ ลูกเดียวก็ เขาจะแซงเราครับ
ครับ
ครับ
จำไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่า head to head เรากับโอมานเท่ากัน
เท่ากัน
เสมอแล้วแม่งเสือกเสมอ 0-0 ด้วย
อืม
อืม
มันเท่ากันทุกอย่าง
เท่ากันเป๊ะเลย
ไม่เราแล้วมันไม่ใช่แค่ตรงนี้อะคือถ้าแพ้ซาอุนัดสุดท้ายแล้วลูกได้เสียมันจะมีผลกระทบกับที่สามที่ดีที่สุด
ตามนี้
อ่า
นี่แหละนี่เป็นเงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่เห็นในหน้าจอบรรทัดสุดท้ายซึ่งเพิ่งจะมีนี่แหละนะกับการเข้ารอบเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุด
ครับ อืม
ใช่
จาก6กลุ่มเนี่ยเขาจะเอา4กลุ่มก็คือ4 ทีม
ครับอืม
อืม
นะตามนี้ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นถ้าเกิดหล่นไปอยู่อันดับ3เนี่ยมันเงื่อนไขเยอะแยะเลย
ครับ
ใช่ครับ
นะทีนี้ไปดูกรณีที่ก่อนเกมวันพฤหัสนี้กันหน่อยกับซาอุเกิดจากพระจะผูว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยมีกลุ่มอื่นเตะแล้ว
อือฮึ
มีผลในคู่เหล่านี้
อืม
จะทำให้ไทยเข้าการันตีเป็นอันดับ 3 ที่ดีที่สุดในกลุ่ม
อย่างน้อย
อย่างน้อยนะอันนี้อย่างแย่สุดนะฟังแบบนี้นะ
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย อืม
นั่นคือกลุ่ม A ตัดกลุ่มนี้ออกหนึ่งแล้ว
อืม
ครับกลุ่ม
กลุ่ม A ตัดออกแล้ว
A ตัดไปเลย
จีนไม่ชนะกาตาร์นะ
ครับ
ครับ
อันนี้ตัด1ทีมจะเหลือ5ทีม
อืม
อือฮึ
แล้วเอา4ทีม
ครับ
เหลือ5 สายเท่านั้น
เข้ารอบนะอ่ะทีนี้มีอีกหนึ่งเงื่อนไขนั่นคือในกลุ่ม D Dog วันพุธ
อืม
อืม
ที่24 อินโดนีเซียแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยนะอันดับ3กลุ่มนี้จะมีแค่3คะแนน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ผ่านเข้ารอบแน่นอน
ตัดไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกแฟนๆว่าเราเนี่ยนะไปเชียร์ให้เงื่อนไขมันจบแบบนี้
ครับ
อืม
วันพฤหัสจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
อืมเราไม่
เราจะเข้ารอบ
สบาย
ต้องสนใจเลยเราเข้า
สบาย
เข้ารอบเป็นที่ 3ที่ดีที่สุดเป็นอย่างน้อย
ที่สาม
อืม
ครับ
นะนี่คือเงื่อนไขในการจะเข้ารอบในอันดับ3ที่ดีที่สุดนะจ๊ะทีนี้ไปดูต่อไปเราต้องฟุ้งกันไปต่อเพราะรายการเราเนี่ยเน้นมโนอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้
เอาเหรอ โอกาสเข้ารอบต่อไปแล้วใครจะไปเจอใครหลายคนคอมเมนต์มาถามมาดู
อืม
อ่ะดูเลยครับ
พร้อมกัน ถ้าจบอันดับ1แชมป์กลุ่มโอกาสที่เราเจอมีเกาหลีใต้ มีจอร์แดน
อืม
มีบาเรน
ครับ
ถามพี่จุนแวะตัวนี้หนึ่ง3ทีมนี้สมมติเราจบชนะซาอุเป็นแชมป์กลุ่มเลย เจอใครดีสาม
เจอ
พี่
ทีม
เกาหลีใต้
จุดเลือกจอร์แดนแน่เลย
เฮ้ย
เจอเกาหลีใต้
เพราะว่าอะไรอ่ะ
วัดเลยเหรอ
เพราะว่าเราได้
อยากเจอไปเลย
ไม่เราได้ ฟุตบอลโลกต่อไง
อ๋
อ๋อ
มันก็เป็นแบบอย่าง
เออว่ะ
อ
ที่ดีเลยเราได้เจอเขาฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่อ
เออเพราะเดี๋ยวเรา
มันมีการบ้านที่ถ้าเราพลาดเขาในเกมนี้เราก็จะได้รู้ว่าบทเรียนเราจะไปใช้ต่อได้
อยู่กลุ่มเดียวกับเขานี่มา จะได้แก้ไขได้ พี่บอลนะ
ดีที่สุด
3ทีมนี้ให้เลือก
กูไม่ใช่เกาหลีอ่ะ
เจอเหอะ
กูไม่อยากเดี๋ยวมันก็เจออีกสองเกมพี่ไม่ต้องรีบ
เออเจอเหอะ
อันนี้เขานี่เขามองมุมโค้ชไง
เออ
ใช่
ได้เรียนรู้แต่เรามองมุมแฟน
เรื่องของโค้ชกูไม่สนใจ
อย่าลืมนะสถิติเราอะเจอเกาหลีที่ฟุตบอลเอเชียเราชนะได้อย่าลืมเออ
โอ้พี่
นั่นมันกี่สิบปีที่แล้ว
มันนะ มัน
พี่ก็
พี่จุ๋ม
นะ
พูดให้มันดู
มัน
เออบิ้วมันหน่อยดิ
มัน มันนานนานมากแล้ว
เออบิ้วมันหน่อยอ๋อ
ถ้าเลือกได้เจ๊ก็
อืม
ไม่จอร์แดนก็บาเลนอะอะไรก็ได้คือไม่อยากเจอเกาหลี
อืมอืม เออ
แต่ไม่ได้ปรามาสว่าจอร์แดนกับบาเลนไม่ดีนะแต่ถ้า
อืม
มุมในการรู้ความรู้สึกชนะ
อืมอารมณ์
อืม
จอร์แดนกับบาเลนมันง่ายกว่า
อืม
มันง่ายกว่า
อืม
อ่ะเห็นด้วยกับพี่บอลว่ะ
อืม
เกาหลีเนี่ยมึงเอาไว้ก่อนเลย
เนอะ
ขอดูรอบ8ทีมอีกสักนัดวะ
อ่ะ
คือเจอไม่รู้นะเจอจอร์แดนบาเลนเนี่ยเจว่ามันก็มาตรฐานมันก็อาจจะดีกว่าโอมานอะ
นิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงอะแต่ก็ยังอยู่ ในเกณฑ์ที่เราแม่งพอจะหายใจหายคอได้
เออใช่
อืม
นะนั่นคือมุมว่าเราจบแชมป์กลุ่มนะ
ใช่ใช่ อืม
ครับ
ทีนี้ถ้าเราจบอันดับ2ของกลุ่มซึ่งมีโอกาสมากๆเลย
โอกาสสูง
นะวันนี้นะ
ครับ
โอกาสสูงที่จะจบตรงนี้ก็คือมีโอกาสเจอไม่อุซเบกิสถานก็ออสเตรเลียพี่จุนอยากเจอใครพี่
พี่อยากเจอออสเตรเลีย
อืม
เพราะว่าพี่เจออุซเบย์แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสไตล์ที่ดีแข็งแรง
อ่า
แล้ว speed เกมดีออสเตรเลียได้ความแข็งแรงอย่างเดียว
อืม
อืม
แต่ในเรื่องของเทคนิคเราสู้ได้
และออสเตรเลียเนี่ย speed บอลหรืออะไรการเคลื่อนที่ช้ากว่า
ใช่ ช้าใช่
อืม
อุซเบย์นี่เหมือนพี่จุนว่าเลยมัน
และ ใช่ ทั้งเร็วทั้งคล่องทั้งแบบ
เป็นเอเชี ยกึ่ง
เอเชีย
เอเชีย
ยุโรปอ่ะ
ยุโรปอ่ะ
ยุโรปใช่เอเชีย
เอเชีย
มันแบบ
ยุโรป
ยุโรป
หน้าฝรั่งแต่แบบคล่องเร็วเนี่ยอะไรวะ
อืม เราอย่าไปมองเขาเหมือนคีกิสนะไม่ใช่เลยโอ้โหคนละคลาสเลย
ไม่ใช่นะคนละแบบเลยนะเพราะว่าคีร์กีซอุซเบย์หรือคาซัคพวกเนี้ยมันอยู่คนละฝั่งเลยนะ
ใช่ อืมใช่
อืม
มันอยู่แบบ
อุ
มันแตกมาจากโซเวียตอ่ะมันใหญ่มากโซเวียตอ่ะ
คนละโซน ใช่คนละ อืม
เอออ่ะ พี่บอลน่ะ
มุมเดียวพี่จุน
ครับ
คือคิดว่าเจอ
มันจะเจอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เลือกเหมือนพี่จุน
อ๋อโอเคด้วย
ออสซี่อ่ะง่ายกว่า
เออ
ง่ายกว่าในการเล่นแล้วกันเพราะอุซเบย์เนี่ยเราเห็นเหมือนพี่จุนเลยว่า
อืมอืม ครับแข็งแรงจริง
มันดูแบบมันแข็งแรงแล้วมันเป็นบอลที่มันเหมือนยุโรปอ่ะแต่ออสเตรเลียก็ยุโรปนะแต่เรารู้สึกว่ามันเล่น
ยุโรปอ่ะ ใช่ อืม
ออสเตรเลีย
ง่ายกว่า
อืมเขายังเออเออเอเชียเอเชีย
เอเชีย เขาก็บอกเขามาเล่นเอเชียอยู่
ดูรูปร่างดูผมมันดิ
ก็เขาเป็น
มัน
<laughs> เขาทำสีทั้งทีม
คัดบอลโลกเอเชีย
เอาตรงพี่จุนเจ๊มาทำไมก่อนมาทำไมก่อน
ไม่อาร์มเคยยิงออสเตรเลียมาแล้วตอนU19 3ลูก
อ่า
โอ้โหพี่อยู่ 19
แล้วชุดนี้ขึ้นมาเล่นหลายคน
อันนั้นเข้าใจอันนั้น
ตามอยู่ตามอยู่เออ
เออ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 
เข้าใจโอ้แต่จริงออสเตรเลียไม่ควรมาจริงนะเอเชียเนี่ย
อืม
ไม่แล้วมันมาแล้วก็ต้องอยู่กับมัน
โอ้โห
เออให้
เออไม่
อดทนกันมาแล้วป่ะ
งั้นเราย้ายหนีไปอยู่เอเชียเนียได้ป่าวะ
เออเอากูเอานะ
ได้ป่าวะไปเจอพวกซามัวพวกอะไรพวกเนี้ย
เอา
อ่ะไปด้วย
เออ
เผื่อได้เข้ารอบบอลโลกด้วย
เออ เออ
ทีนี้โอกาสในการจบอันดับที่3ที่ดีที่สุดในกลุ่ม
อืม
no ในทัวร์นาเมนต์นี้
ใช่
ก็คือ4จาก6ทีม
อืม
นะ6กลุ่มเนี่ยเข้า4ทีมที่เป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดก็จะมีโอกาสเจออิรักอิหร่านและ UAE
อันเนี้ยโคตรหนัก
จริงเหรอ
ผมรู้สึกผมแค่รู้สึกว่า
จริงจริงเห็นด้วยเห็นด้วย
ผมแค่รู้สึกว่าการเจอกับพวกอิรักอิหร่านเนี่ย เหมือนเราแพ้ทางว่ะพี่ เหมือนเราจะแพ้ทางอาหรับในโซนเนี้ย
อืมอืม
อืม
มากกว่าพวกจอร์แดนบาเรน
ไม่ ในสายตาพี่อะนะพี่มองว่าสามที่เป็นอันดับสามแม่งมีโอกาสไปถึงรอบแปดได้
อืม
จริงๆ UAE เคยเจอแล้ว
อืม
อิรักเคยเจอแล้ว
จ้ะ
อิหร่านทีมเดียวที่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนที่เขาเล่นกันน่ะพี่มองว่า
อ่า
จบอันดับสามเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยมีโอกาสกว่า UAE ไม่แข็งแรงเลย
อืม
ฤดูกาลไอ้ทัวร์นาเมนต์นี้ และอิรักก็ไม่ได้ดีมาก
เอ้ยแต่อิรักมันเพิ่งชนะญี่ปุ่นป่ะ
แค่มันชนะเกาหลีใต้ไอ้ญี่ปุ่นมาแต่ว่าถามว่า
แต่จริงๆนี่คือแชมป์กลุ่มหมดเลยนะ
เข้าใจจริงๆคือถ้ามองอย่างนี้นะ
นี่คือว่า
ถ้าจบอันดับหนึ่งแม่งหนักกว่าอีก
หนัก
อ่ะจบอันดับสองก็ยังแข็งกว่า
อันดับหนึ่งหนักจริง
เออ
แค่อันดับสองก็ยังรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันยังอยู่กลางๆแต่ถ้าจบอันดับสามมีโอกาสไปต่อนะ
อืม
อืม
ในสายตาที่พี่รู้สึกว่าอิรักอะเมื่อก่อนเนี่ยเราเจอเขาคิงครับดูลูกสุดท้ายที่ไอ้เช็คกินตัวไปแล้ว
อืม
อ่
เปิดแล้วที่
อ่าอ่า
า
ไอ้โดมยิงเราก็ยังรู้ว่าความแข็งแรงเรากินตัวเขาได้แต่อิหร่านเนี่ยในเทคนิคเขาไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้ว
อ่า
อืม
อืม
เออพี่ยังมองว่าสามทีมเนี้ยเราฟัดได้ว่ะ
อืม
พี่ในไม่รู้แล้วในแฟนบอลเนี่ยคิดเนี่ยแต่ในมุมพี่พี่เจออาหรับมาเนี่ยพี่เชื่อว่าเราฟัดอยู่
อ่า
อ่าคือในมุมของทั้งโค้ชแล้วก็ผู้
อ่า
ใช่ใช่
เล่น
ผู้เล่นที่เคยมีประสบการณ์โดยตรงกับ
ใช่ อืม
แต่คือ
ผู้เล่นเหล่านี้
ใช่อืม
แต่พอเรามองอ่ะ
แต่เราได้ยินชื่อเราแม่งตกใจไปเองไง
อืมอ๋อไม่ ในดีพี่จะมองใน
เออ
detail การเล่นที่จะเจออะไรเงี้ยอืม
อืม
เพราะจริงๆผมดูอิรักวันนั้นอ่ะ
อ่ะ พี่บอลว่าไง
ใช่ใช่แต่ว่า
อิรักไม่ได้ดีกว่าญี่ปุ่นเยอะนะ
มันมีไอ้เบอร์ 10แหละ
วันนั้นญี่ปุ่นหลุดฟอร์ม
เออญี่ปุ่นหลุดฟอร์ม
ใช่
หลุดฟอร์มมันนั้นน่ะ
จริง แต่แค่มีความรู้สึกพออิรักอิหร่านยูอีอะเจ๊
อืมอืมอืม
อืม
มันดูมีความแข็งโป๊กอ่ะ
<laughs> มาดูเป็น top ของตะวันออกกลางเนอะ
จริงเหรอ
เออมันดูเป็น top มากกว่าแค่นั้นแหละ
เออ
เฮ้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยพี่เป็นพี่พี่อยากเดินเข้าที่สามเลย
เนี่ยมีคนถามว่าทำไมใดๆถึงจบอันดับ3แล้วเจอกับคู่แข่งที่อ่อนสุดอันนี้คือมุมมองนะต้องบอกว่าเป็นมุมมองก่อนนะ
ใช่ เส้นทางที่มันมองว่าอนาคตจะเป็นยังไง
แล้วก็ต้องบอกแฟนๆอย่างนี้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาเป็นเงื่อนไขตัวเนี้ยเราไม่ได้คิดเองนะ
ยัง
ครับ
ครับ
มันเป็นการวางมาแล้วนะจากการจับฉลาก
ไขว้ ของสาย
แบ่งกลุ่มแบ่งสายของเอเชียนคัพเขาแต่แรกนะว่าเดี๋ยวจบตรงนี้ปุ๊บไอ้ที่3กลุ่มนี้ไปเจอแชมป์กลุ่มนั้นอะไร
อ่า
อืม
เขาวางไว้หมดแล้วนะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะนั้นไม่ได้มีการจับฉลากใหม่นะจ๊ะเพราะนั้นก็เขาวางมาตั้งแต่แรกนะส่วนอันเนี้ยเราแค่เอาความเป็นไปได้
ไกด์
มาฝากแฟนๆ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่เป็น1ก็2ก็3นี่แหละ
ครับ
ครับ
แล้วก็ภายใน1 2 3มันก็มีอีก3เงื่อนไข2เงื่อนไขที่ให้ไปเจอกันอีก
ใช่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 
ตามนี้นะตามนี้นะตามนี้นะ